Honda beat R เพิ่งได้มา ดูสภาพรวมๆกันนะครับ ดิสเบรกหน้าหลังนะตรงนี้ไฟท้ายมีอยู่ ทะเบียนเล่มมี แม็กน่าจะเป็นแม็กตรงรุ่นครับ รุ่นนี้6ก้านนะ น่าจะตรงรุ่นนะครับ ต้องทำอีกเยอะอยู่ สภาพโดยรวมสวย เบรกหน้าใช้ไม่ได้ เปลี่ยนปั๊มใหม่ เรือนไมล์ยังโอเคอยู่ ไม่แตกไม่อะไรโหสภาพดีนะครับ ที่เรือนไมล์ได้เบิกใหม่ประมาณ 6,500 นะ เบิกใหม่ประมาณ 6,500 <laughs> ของไทยศูนย์นะ ถังมีรอยบ้างนิดหน่อยแต่ก็ สภาพดี สีน่าจะเดิมสติ๊กเกอร์นี้ น่าจะเดิม ก็ถือว่าดูแลดีนะฮะ เครื่องเมื่อกี้สตาร์ทติดนะครับสตาร์ทติด โช้คหลังใช้ได้ ดิสหลัง เดี๋ยวไปดูสภาพต่อไปนะครับ ลุงหนุ่ยนะ ขอบคุณครับ